นะคะ ตัวนี้นี่อันนี้หัวท้ายพยายามหมุนอย่างนี้นะ แล้วก็ตัดแนวนี้เนาะเราจะไม่ตัดไอ้ตรงที่มันเป็นตัวรอยพับ เพราะว่าถ้าเราตัดตรงรอยพับปุ๊บพอเราตัดมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวที่เราเอาติดสกอตเทปไว้อะมันจะแตกออกมาด้วยนะคะ พยายามตัดที่มันไม่มีรอยพับนะคะเนาะกะสองฝั่งให้เท่ากันเลยค่ะ นะคะกะสองฝั่งให้เท่ากันเลย เมื่อเท่ากันแล้วปุ๊บเราก็ทำการตัดเลย ค่อยๆเลื่อย ค่อยๆเฉือน เอามือช่วยประคองนะคะ ค่อยๆนะคะ ตัดให้ขาด ค่อยๆเลื่อย ค่อยๆเฉือน ตัดให้ขาดไปเลย อ่า อันนี้ตัดขาดแล้วนะคะ เมื่อขาดแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแซนด์วิช นะคะ เรียกว่าแซนด์วิชเกาหลีดีไหมนะคะ แซนด์วิชเกาหลีก็ได้เนาะ อ่ะ เป็นไส้หมูหยองไข่ต้มนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ